สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับผมมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวตู่สองคนครับพี่น้อง เฮียเพิ่นโทรมาบอกว่าให้เก็บทุเรียนไปให้เพิ่นนะครับผม ก็ถือโอกาสมาเก็บทุเรียนแล้วก็สิได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับผมนี่ เฮ้ยบ่าวตู่ ใจเย็นนะครับ เสียวนำบ่าวตู่ครับมือมีแต่มือใหม่เลยพี่น้องเด้อถ้ารุ่นถ้าเมืองไปนำกันครับผมมื้อนี้ จับไว้นำด้วยเด้อ หลังจากนี้ก็จะได้
หักอุ้ย
ไปรับ ตัดสูงๆไว้ เออโอ้พี่น้อง มาพี่น้องมา
เทื่อแรกครับพี่น้องเอ้ยตัดทุเรียนนี่
โอ้โห พี่น้อง อู้ลูกใหญ่แฮงครับ ปาด ว้า6 กิโลเด้อพี่น้องนี่ มาลูกแรกแหกมันครับพี่น้อง ทำเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับผม หลังจากนี้ครับผม ลูกที่สองครับผม โอ้ยสุดยอดเลยครับ จะเป่า ทิ้งบูมลงมากครับพี่ แต่ละสองเลยก็ได้บ่าวตู่
หน่อยเอาบ่นี่
เอาหมดเลยแล้ววะ พี่น้อง ทุเรียนสดๆตัดจากต้นใหม่ๆครับผม2ลูกเลยครับ มีอยู่มั้งเนาะคู่หนึ่งเนาะ
นี่อยู่
มาครับพี่น้อง มาแบ่งไปกินได้ครับนี่สดๆจากต้นเลยครับมีแต่หมอนทองลูกใหญ่ๆครับผม นี่พี่น้อง ลูกใหญ่ครับ
เพื่อแรกการตัดทุเรียนครับพี่น้องเอ้ยเหงื่อแตกเลย
บาตูมันตัดขวานต้นนี้นะครับนี่ ให้มันแยกกัน แบกบันไดไปถาเลยก็ได้บ้าตู ไปครับพี่น้องไปอีกต้นหนึ่งครับผม ต้นนี้ก็6หน่วยครับพี่น้องนี่ครับมีแต่ลูกงามๆเลยครับพี่น้อง หลังจากนี้ก็จะไปตัดอีกประมาณต้นหนึ่งหรือ2ต้นนี่พี่น้องถับมือไปนำกันครับผมมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ มาครับตอนนี้ก็อยู่ต้นที่2แล้วครับพี่น้อง
ลุกเลยบ่
อู้สวยงามแฮง จัดไปอีกแล้วบ่าวตู่โชว์นะครับผม หย่อนแสงนะครับพี่น้องนี่อากาศเพิ่งกระเสียหอนๆนะครับ อู้ผู้ใหญ่แห้งมันวะบ่าวตู่
พอดีเลยครับผม
อึ๊บโอ้โห สวยงามครับไป ขึ้นรถ มีแต่หมอนทองนะครับ พี่น้อง มึงไปนำกันครับเสียดายจักหน่วยครับ ติดกันนี่บ่ พี่น้องพี่น้อง สองลูกครับ
ลุกหมดแล้วทุเรียน
สุกหมดแล้ว ครบอายุครบเดือนเขาแล้ว ตัดระบบครับ
มือใหม่กำลังหาวครับผมพี่น้อง
โดนๆเดี๋ยวมีโอกาสจริงๆแล้วเนาะ
เกิดมาชาตินี่กำลังจะตัดทุเรียนอยู่เลยครับพี่น้องเอ้ยเป็นเทื่อแรกเลย
กับมวนไปจังนึงเลยพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11หน่วย2โอ้เต็มรถพอดีแหละเปล่าตู่เอ้ย
ต้องเอาไปลงก่อนเนี่ยนี่จุดแรก หรือจะไหนหรือใช้เพิ่ม
ปูนไปเลยครับปูนไปเลย น่าจะใส่ได้อยู่เพราะว่า โอเคมันต้องจับไปด้วย2คน เมียาเฮ็ดตกกับพ่อครับผม เต็มหนาเลย นั่นไว้จะ โอ้หนักคือกันเนาะ
หนักคักเลยวะ เฮ้ย
เร็วกันเนาะบ่าวตู่เนาะ
นี่แหละครับมือไม้ครับ กำลังหาว โอ้ยแต่โอ้ยแต่โยนใส่กระสอบนี่คือถือว่าขาดไปเบาบาทเลยแต่โยนหับ
ตอกไปแต่ไปหาพวงได้หรอครับบ่าวตู่เอ้ย เอาทุเรียนกันเหรอ หน่วยก็ได้ครับผมมันใหญ่
เบาบาทพยายามเนี่ยขึ้นหน่อยเดี๋ยวเบาบาทเลยมุดมือไปกับเพื่อน
ว่าแต่กับสิวอีกทีเนาะ พอเลย เดี๋ยวยังหับดอกเบาตูเอ้ย
มันสูงไปเรื่อยเลยเฮ้ยบาบาเลย
ตอนนี้ก็เบาบาดกัน ไอ้ท้ายคอนเทนต์ดีดีเลยครับตอนนี้ มีแค่สองต้นนี่แหละทุเรียน มาเฮีย ผู้ตัดหอมกับหอมเลยเนาะ พี่น้องกะสิมืดๆนะครับเบาตู่เพิ่นว่าหน่วยนี่สุกแห้งครับ นี่หน่วยนี่เพิ่นสุกจนว่าขวัญหลุดเลยครับ เพราะว่าเพิ่นมีความเหลืองแล้วแม่นบ่ครับเบาตู่
แม่นครับผม
ไปเดี๋ยวขึ้นไปเอาก่อนครับเดี๋ยวเบาตู่สิห้องให้ครับผม โอ้ก็พอดีนี่ ควันขนาดนี้ เอ้ยหอมแห้งคือสิแซ่บ มาครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับผมหมอนทองลูกโตๆครับ มีดกับพ่อมีดเนาะอยากจะมีด ตกกับพ่อ ก็ว่ากับสิวหัวสางเลยที่เนาะนี่ เขาเต็มหนานี่ ลูกสวยๆเลยพี่น้อง โอ้ว่าแต่น้อยๆ เพิ่นว่าสิฮอดบ่10หน่วยเพิ่นนะไปมาก็ได้หลายแล้วพี่น้อง กัดแขวเอาเลยจักหน่วย4หน่วยเนาะ ไปบ่ทันเขาไปใกล้ๆดอก เหงื่อแตกสะเลยพี่น้องเอ้ย ทุเรียนครับ สุกพอดีเลยครับนี่ สำหรับท่านไหนที่แบบชอบกรอบนอกนุ่มใน สองแล้วบอกเบาตู
ของบ่ได้บ่บาท
บ่ได้ดอกมันให้ไปสุกไปเรื่อยเย็นๆเฮา รับชม คลิปไปด้วยก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวบาสกับบ่าวตูด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม บ่าวตูเปียกหมดแล้วพี่น้อง หน่วยน้อยหน่วยน้อย เหล็กสองลูกเป็นเนาะ
แม่น
โอ้ทุเรียนคือมีหนามวะ มันหนามทุเรียนคือหนามข้นครับผม
น้ำข้นเหรอครับนี่ เบิ่งช่วงมันสูงไปเรื่อยทั่วเลยว่า
เนี่ยเบอร์เวลาถ่ายคลิปมันก็เตี้ยๆเนาะเวลาดิอีรีบแบบสูงไปเรื่อย โอ้ยอยู่ข้างล่างกันยังเหงื่อแตกพี่น้องแดดเมืองจันทร์ฮ้อนอีหลีครับผม อีกสองลูกครับผม อีกสองลูกก็จะหมดครับต้นนี้
โอ้ยหยุดควรนะว่าต้องคิดมันติดเสือกก็คือว่ะ
ก็ใช่ไงเพราะว่าที่มันอยู่ได้เพราะเชือก เอาลูกที่มัน หลุดบั้นนั่นแหละ ภาษาไทยก็ไม่ค่อยชัดกัน หลุดลาวไปเรื่อยหลุดอีสาน ยังเบาตู่ให้จะแล้วเลยที่เนาะภาษากลางเพิ่นนี่ ลูกนี้ก็สิใส่เวลานะครับพี่น้อง เพราะว่านี่นาสิสุกแห้งคือกันหน่วยนี่ เฮียว่าอย่าตกนะแต่ก็ พลาดไปลูกหนึ่งครับผม เบาตูกับเปียกเมดแล้วพี่น้อง ว่าอยากสิผากเลย
บ่เปียกบ่ได้หรอกครับพี่น้องเอ้ยหอดยอดแล้วมาเกิดเลย
<laughs> ลงมาเที่ยวหน่วยมันมีกระสอบครับ
หอมครับ
โอ้ยราชาทุเรียน ราชาผลไม้ หอมครับหอม หอม พี่น้อง ลูกนี้สุกลูกนี้ยังไม่สุกแต่ว่าก็กินได้ทั้งสองอย่างนะครับอร่อยด้วยครับผม รอลุ้นด้วยกันครับ มา ลูกสุดท้ายแล้วพี่น้อง
ปลา ลอย
เหมือนอย่างเนาะ เหลืออีกจักต้น
ได้ต้นหนึ่งหาหน่วย
อยู่ใส่
กับมงข้างมาเด้
อ๋อ ไปครับพี่น้อง เหลืออีกหนึ่งต้นครับตอนนี้น่าจะประมาณ5ลูกครับผม
ปั๊มครับตัวนั้นปั๊ม
กะทิ กะทิแล้วครับ
เท่านั้นแหละครับ
ไปเดี๋ยวไปลุ่นกับเบาบัสเบาตูกันอีก คือเก่าครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอด
ดูครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ โบแมน10 โลที่เบาตู พี่น้อง โอ้โห มันใหญ่มากครับผมมันใหญ่มาก โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่ ต้นนี้หน่วยห่างๆแต่ว่าหน่วยใหญ่แห้ง
นี่ผมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์มาก น่าสิบ่ล้นหรอกครับจะน้อยกับสิได้เอาไปส่งเฮียครับนี่ อย่าปล่อยมือเด้อบ่าวตู่เอ้ย
ขึ้นมาอีกเด้อบาบาดลงยากตัวนี้
น้ำตามคุกระโบะปืนได้ดิถึงนาที่นึงโอ้ยต้นนี้มีเพี้ยนั่น
ปลูกเองขายเองกินเอง
ปลูกเองกินเองนักเลงพอ อีแต่ละหน่วยเพื่อนพี่น้อง หมอนทองเน้นๆครับ
คาลูกเลยนะ จากลูกหนึ่ง
ครับ สามต้น ต้นนี้หาหน่วย
ก็นี่เอาขายมันเลย ขายเท่านี้มากแล้ว
เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเปล่าสูงไอ้ทั้งคุณ หนึ่งสอง
พุทธวาเนี่ย
มันคือบัวนี่
ได้ยัง
มันคือบัว มันคือบัวอยู่
ได้อยู่บ่
มันบัวอยู่ไหม
ว่ามันเป็นวิดีโอหรือเปล่าเดี๋ยว
เอาอีกก้อนที่ดู อยากได้รูปได้ถ่ายให้ อีกจักหน่วยครับ
โอ้ยอยู่แต่ว่า
ครับ
ต้องเอาไว้ก่อน พักไว้ต้นจะข้าว เอา แล้วบัดนี้เอ้ยคือเลย ข้าวเลยครับ
หนึ่งสองสาม
อยู่บ่ เออ
คือเก่าเลยว่ะ
ไหน
ลองมึงในข้าง มันเวลากดเขากดปุ๊บมันบ่ไปเนี่ย อยู่ซื่อเลย เดี๋ยวเอาของผมทายให้ก็ได้
โอ้เน็ตภาษา รู้ไม่สามารถ
ไฟเต็มบ่
ลง
memory card เต็ม
ก็จะสิวะ เดี๋ยวมันเป็นยังวะเดี๋ยววะ
ลูกปิดท้ายครับ
อุ้ย เดี๋ยวต้องคายไปทางอื่นให้มันคายได้
นี่พี่น้อง
คือว่า จะสี่ก็บอกให้คายอยู่
เดี๋ยวทีบ่อยทายบ่เดี๋ยวทีแห้งบ่ ฮะ ตัวนี้เบาตู่ก็ลงมากแล้วครับพี่น้อง
สามต้นครับผมพี่น้อง
นี่จะได้
3ต้นครับ
เอากดให้แห้งเอา กดให้แห้ง
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ตัดทุเรียนนะครับผม เบาบาทกับเบาตู่ก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยครับผม3ต้นครับพี่น้องก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับต้นกับต้นบ่ใหญ่ ตกไปประมาณ20กว่าหน่วยครับผม พอได้มีคลิปมีหยังให้พี่น้องเมืองเนาะครับเนาะ20กว่าลูกครับผมหลังจากนี้ก็จะได้ไปส่งเถ่าแก่ครับผม เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ รับชมคลิปหน้ากันด้วยนะครับ